ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 10 สิงหา 2557 นะครับ อายุคุณมณฑลตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ 65 แล้วครับ
โอ้ 65 แล้ว จะคาดว่าจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ที่อีกสักกี่ปีครับ
ก็ยังไม่แน่เลยครับ เพราะมันไม่แน่นอนครับตรงเนี้ยเรากับผมชาวพุทธเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหายใจเข้าแล้วไม่ออก หายใจออกแล้วไม่เข้าเนี่ย จบครับ
อ่ะคืออย่างนี้ที่ผมถามอย่างนี้ครับว่า เราจะย้อนอดีต ใครก็ตามที่อายุต่ำกว่านี้นะครับ ผมก็จะ60แล้วที่คุยเนี่ย ธรรมชาติโดยทั่วไปนะครับ โดยธรรมชาติโดยทั่วไปเนี่ยโลกนี้มีความ เป็นอยู่ที่ว่าไม่มีน้ำท่วมไม่มีฝนแล้งไม่มีอะไรเลยไม่เคยย้อนในประวัติศาสตร์สัก200-300 ปีมาเนี่ยจะมีน้ำท่วมใหญ่ที่ลงในประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่5สักครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ย้อนไป200 ปีตั้งกรุงเทพมาปี2525เอ้ย2325 มันเคยท่วมครั้งเดียวใช่ไหมกรุงรัตนโกสินทร์ที่เห็นพายเรือกันแถวพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้ที่มันไม่ท่วมไม่มีปัญหาอะไรเลยพายุก็ไม่รุนแรงเนี่ย เคยอ่านหนังสือหรือเคยวิเคราะห์ย้อนกลับไปไหมว่าสัก100 ปีเนี่ยสภาพภูมิเรียกภูมิประเทศของเราเป็นยังไง เคยศึกษาไหม
คือตรงนี้ก็
เคยอ่านหนังสือหรือว่าเคย
เคยอ่านหนังสือแล้วก็เคยเห็นสภาพจริงในพื้นที่ที่พื้น
สมัยเด็กๆแล้ว
ทั้ง ถ้าพื้นที่แถวนี้ก็เหมือนกันครับ
สัก
พื้นที่ที่เป็นอำเภอใหม่หรือจังหวัดใหม่อ่ะเพราะจังหวัดหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีไม่กี่อำเภอ และอำเภอที่ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเป็นเขตป่าหมดเลย เมื่อก่อนทางจันทบุรีไปตราดจากระยองไปเนี่ย
ระยองมี2 อำเภอ
เขา
ชลบุรีมี6 อำเภอ
ทำไมสังเกตไหมครับว่าถนนเขาทำไมงอไปงอมาใครเคยสังเกตถนนสายหลักๆที่มันงอไหมครับถนนโบราณอ่ะเช่นถนนสุขุมวิทไปจันทบุรีงอ งององอ แล้วก็ผมก็ถามคนที่เขาทำถนนนะครับเพราะว่ายังเกิดทัน เขาบอกเวลาตอนก่อนเนี่ยมันเป็นป่าหมดเลยในทุกพื้นที่อ่ะเขาจะไปกรุงเทพเขาต้องไปทางเรือ
สมัยพระเจ้าตาก ไปไงอ่ะ
เขาจะลงเรือไปเขาไปเรือ
ยกขบวนช้างเอาลงเรือไป
ไปทางเรือแล้วเวลาเขาจะทำถนนสายสุขุมวิทเนี่ย เขาจะไปก่อไฟ ห่างๆจะมีบ้านสักหลังหนึ่งก็ไปก่อไฟพอดูว่ามีไฟฟันไฟขึ้นเขาก็ ทำทางไปทางนั้นเราจึงเห็นถนนเนี่ยเขาเลี้ยวเหมือนทางเกวียนเลยมันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมา
โอ้อย่างนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยผมว่าอันนี้เป็น KM คือเป็นความรู้ที่ยังไม่มีเปิดเผยไหม
คือเขาต้องเขา มีครับคนที่เคยทำเนี่ยเขาจะไปสุมไฟให้เห็นว่าตรงนี้มีบ้านเขาเพราะการทำถนนสมัยก่อนนะมันไม่มีรถหรอกแต่ตอนนี้ว่าเขาก็ทำเพื่อเป็นการเดินทางอ่ะเขาต้องอาศัยไปตามบ้าน
เกวียนช้าง อาศัยช้างเดิน
อาศัยม้าอาศัยอะไรเนี่ยเขาก็ไปก่อไฟถนนมันจึงโค้งไปมันจะมีหมู่บ้านอ่ะจังหวัดหนึ่งมีประชากรไม่กี่คนครับมีไม่กี่คนนะแล้วพื้นที่ที่คนรุ่นหลังที่เคยเห็นว่าเป็นกิ่งอำเภอหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นอำเภอที่เกิดมาไม่เกิน 30 ปีเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนนี้เป็นป่าหมดเลยไม่ว่าถ้าเป็นเขตชลบุรีนะครับบ่อทองหนองใหญ่วังจันทร์เนี่ยเมื่อก่อนนี้เป็นป่าใหญ่หมดเลยครับเป็นป่าหมดเลยมันไม่
พนัสก็เป็นป่ามีเมืองอยู่
เออ
3-4 พันคนเองสมัยก่อน
เออ เออมันเป็นป่าหมดเลยแล้วเราที่เราเห็นว่าน้ำมันไม่ท่วมอ่ะ มันไม่ท่วมเพราะอะไรเพราะมันไม่มีบ้านคนไงมัน ฝนตกแล้วเนี่ยตอนที่มาในพื้นที่ตรงนี้ใหม่ๆนะครับก็เป็นคนที่มาหักล้างถางพงตรงนี้จริงๆคือมันมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นมะค่าต้นใหญ่ๆแล้วก็มีหนองน้ำลึกๆแล้วก็มี โคกเนี่ยสูงขนาดบ้านนี่นะครับเท่าเล้าไก่เนี่ย โคกตรงเนี้ยมี 3-4 ลูก คือโคกลูกใหญ่ๆแต่เขาแทรกเตอร์ไถไปหมดละ แทบว่าจะเป็นเขาดินย่อมๆอ่ะ คือมันจะเป็นพื้นที่อย่างนั้นแล้วพื้นที่เนี่ย มันจะเป็นเหมือนไอ้ ถาดนมครกนะครับมันจะมีหลุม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 หมดตอนที่ถางป่าออกใหม่ๆนะครับมันจะเป็นหลุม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 เต็มไปหมดเลยหลุมก็โคก ใครเคยเห็นนี่หนมครกอะที่เขาทำอะ มันจะเป็นและตรงนูนขึ้นมาก็จะเป็นโคกเป็นโคกเป็นหลุมเป็นโคกเป็นหลุมพอฝนตกมานะ น้ำก็จะมาขังอยู่ในหลุมอะหมดเลยไม่มีไหลออกนอกพื้นที่เลย
ไหลไม่ได้หรอกติดทั้งต้นไม้ติดทั้งโคกติดทั้งหลุม
มันติดหลุมหมดเลยแล้วน้ำมันก็จะไปซึมออกนู่นที่ต่ำๆสุดอะเขาเรียกน้ำซับ เด็กรุ่นใหม่คงไม่ได้รู้จักไอ้น้ำซับเนี่ย นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็มาเล่าชีวิตของคนรุ่นเก่าให้น้องๆหนูๆฟัง
น้ำก็ไหลตลอดปีรวมกันเป็นลำธารเป็นสายน้ำเป็นคลอง
นะ น้ำคลองมันจึงมีไหลทั้งปี น้ำคลองมันจะมีไหลทั้งปีเพราะว่ามันก็มาติดอยู่ในเนี้ย
แล้วมันก็ลงใต้ดินไปเป็นน้ำบาดาลน้ำบาดาลมันก็คงตื้นนะฮะ ตื้นไหม
มันลงไปอยู่ใต้ดินแล้วตรงไหนที่ต่ำฝ่ามันก็ไปออก
น้ำก็ไหลออกไปโผล่ออกไป
มันไปโผล่ออกเขาเรียกน้ำซับน้ำซับแล้วมันก็เป็นต้นน้ำต้นน้ำแล้วก็รวมกันเป็นแม่น้ำเป็นลำธารแล้วก็เป็นคลองแล้วก็ไปเป็นแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติของมันอย่างเงี้ยพอฝนตกมามันก็ซับไว้
เป็นลำธารก่อน
แต่นี่เราตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับอันนี้เล่าอดีตให้ฟังหมดไปแล้วเราจะทำยังไง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ อันนี้100 กว่าปีเท่านั้นเองนะ ไม่เหลืออะไรเลย ขับรถไปนี่ทั้งวันไม่มีป่าสักต้นไม้เลย <laughs> ไม่มี
คือตอนนี้มันมีอยู่อย่างเดียวคือเราต้องมาสร้างสิ่งทดแทนนะครับ สิ่งทดแทนเนี่ย เราต้องทำเลียนแบบ
ครับวันนี้เป็นวันสารทจีนนะครับเป็นวันสำคัญทางศาสนาจีน
มีเสียงประทัดมาเป็น
ครับ
background ด้วย
<laughs>
คือเราจะต้องมาสร้างสิ่งทดแทนนะครับ สร้างสิ่งทดแทนตอนนี้เราสร้างได้ดีนะครับ
เรามีเครื่องจักร
เรามีเครื่องจักร
ทันสมัย
เพราะเครื่องจักรทีแรกมันเป็นผู้ทำลายใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะกลับให้มันมาเป็นผู้สร้างได้เหมือนในศาสนาทางอินเดียเนี่ยเขามีผู้ทำลายมีผู้สร้างอะไรเนี่ยเขามีไว้แต่ก็ไม่ไปไอ้นั่นศาสนาเขาแต่ยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะเราสร้างสิ่งทดแทนเนี่ยเราทำได้ เพราะมนุษย์เนี่ยมีความสามารถสูงนะครับคือทำลายก็ได้สร้างก็ได้ ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆนะครับที่เราพูดหลายคลิปอาจบางคนอาจจะไม่ได้ดู ตัวอย่างไม้หมอนรถไฟเสาไฟฟ้าไม่เด็กรุ่นใหม่เกิดไม่ทันแล้วครับเมื่อก่อนทำไม
ไม้ทั้งนั้นเลย
ไม้ทั้งนั้นครับเขาจึงเรียกไม้หมอนไงเขาไม่เรียกคอนกรีตหมอนยังจำได้ไหมครับ เสาไฟเสาไม้ทั้งนั้นเลยก็ไม่เรียกคอนกรีตแต่ตอนนี้มันเป็นคอนกรีตที่มาทดแทน และสิ่งที่มันหายไปเนี่ยเราสามารถสร้างทดแทนขึ้นมาได้หมดเลยและจะทำได้ดีฝ่าเก่าด้วยซ้ำไปเวลานี้นะครับ ก็ผมกล้าพูดว่าทำได้ดีฝ่าเก่า เพราะอะไรเพราะเรามีประวัติศาสตร์ เราจะต้องให้นักเรียนเนี่ยเรียนประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยว่าเมื่อเดิมเขาเป็นยังไง แล้วเมื่อเรารู้
โอ้เห็นด้วยเห็นด้วย
แล้ว เราสามารถเอา
จะได้รักธรรมชาติมั่งไม่เด็กปัจจุบันไม่รู้เลยอ่ะ
คือเขาไม่ได้เรียน
ไม่เรียนไม่รู้ภูมิศาสตร์ไม่รู้ประวัติศาสตร์
ไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเหตุทำไมโลกจึงร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปโทษ เขาไปโทษอะไร
โทษเฉพาะสิ่งที่เขาเห็นไง
เขาไม่ได้ย้อน ตอนนี้ถ้าสมมุติเรามาเรียนภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมแล้วตรงไหนอ่ะ แล้วก็ต้องมาสอนด้านจริยธรรมคุณธรรม ให้คนเนี่ยให้รู้ว่าตัวเองอ่ะ คือธรรมชาติตัวเราเนี่ยคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติคือธรรมชาติตัวเราคือตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วเป็นสมองของธรรมชาติด้วยต้องบริหารธรรมชาติด้วยคนครับตอนนี้ต้องคนเนี่ยจะบริหารธรรมชาติได้เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะพูดถึงบริหารยังไง
ครับจะมาพบ ครับ
ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ